ครับอีกทีดังๆอ่าขอบคุณมากครับเดี๋ยวท่านเพิ่งพบกับของเราครับตบมือนิดนึงครับ ครับก็ อยากจะฟังเสียงท่าน ช้าไปนิดนึงพอดีไปแจกที่สวนดอกไม้นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนะครับได้เอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาแล้วก็เจลแล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับก็อสมเลย นะครับไปทุกอสมเลยแล้วตอนนี้กำลังเข้าเสาไห้ก็ ก็ไปสวนดอกไม้แล้วมาเราเดี๋ยวไปหมดทั่วทั่วทุกอสมนะครับแล้วก็วันคือท่านหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งพวกเราก็ได้พบได้เห็นท่านอยู่บ่อยๆนะครับปัญหาในการเกษตรอะไรที่จะฝากปัญหาให้ให้ท่านไปยื่นให้กับรัฐมนตรีต่างๆนะครับท่านก็สามารถเข้าถึงได้อย่าง อย่างอย่างจะพยายามจะดู
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ทางพี่เอนะครับสจเอ คุณปวริวรรณนันทปัญญานะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ตัวผมเป็นขอเป็น
หนึ่งสอง
วิดีโอครับ นะครับใจเย็นนะครับ ภาพนิ่งหนึ่งภาพ วิดีโอนะคะ รอวิดีโอนิดนึง
อ่าวิดีโอนะครับ
วิดีโออีกตัวหนึ่งใจเย็น ใช่ไม่ได้ของแก
เดินทางมาหลายอำเภอแล้วนะครับตั้งแต่อำเภอหนองแซงทั้งหมด เราแจกทั้งหมดเลยนะทุกอนามัยเลยแล้วก็เมื่อเช้านี้เราก็ไปแจกกันที่หนองหนองหนองแซงนะครับทุกอนามัยเช่นกันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านที่กระทรวงเกษตรโดยตรงเลยนะครับก็นอกเรื่องนิดนึงถ้าปัญหาเรื่อง เกษตรนะครับซึ่ง
สักครู่นะครับ วิดีโอครับ